ในสถานการณ์ปัจจุบันของสังคมไทยนะครับ ตอนนี้เผชิญอยู่กับสภาวะหนี้สินครัวเรือนที่สูงขึ้น และรวมถึงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน สภาพเศรษฐกิจ และสังคมอย่างหนักครับ กรมการพัฒนาชุมชนจึงได้หาทางแก้ไขปัญหาด้วยแนวคิดการเดินตามรอยพระยุคลบาท จึงเชื่อมั่นว่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้น จะเป็นหนทางเดียวของประเทศชาติ ที่จะสามารถรอดพ้นจากวิกฤต และภัยพิบัติทั้งหลาย จึงจัดทำโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลครับ
ครับสวัสดีครับหัวหน้าครับ
โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ มีหยังน้อและปัญหาที่ว่านี่มีหยังแน่อยากเล่าสู่ฟังแหน่ค่ะ เพื่อจะได้หาแนวทางแก้ไขซอยกันนะคะ
ครับปัญหาของพวกเฮาก็เรื่องของเกษตรกรรมนี่แหละครับ ก็คือเฮาสิประสบปัญหามาตลอดครับ
ครับเฮาก็เจอปัญหาสารพัด เจอปัญหาหน้าแล้งปีใดน้ำดี แทนที่เฮาสิได้ผลผลิตก็ถูกน้ำท่วมเสียหายหมด
ยังต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุน ผลผลิตก็บ่ได้เก็บเกี่ยว ดอกก็มาทบกันกับต้น ซ้ำเติมเกษตรกรแบบพวกเฮาจักสิหาทางแก้แบบใดค่ะ
ครับใจเย็นๆก่อนนะครับทุกคน ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอเพียงแต่ว่าเราต้องเชื่อมั่น ว่าทุกปัญหามีทางออก อย่างเช่นที่ศูนย์เรียนรู้ทุนชุมชนสารภีท่าช้างแห่งนี้นะครับ เราก็มีการส่งเสริม ให้สมาชิกรวมกลุ่มกัน เพื่อที่จะพัฒนาตนเองในการทำเกษตรแบบยั่งยืนและพึ่งตนเองได้ และเราได้มีการจัดทำโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลครับ ทุกคนครับ และนี่ก็คือรูปแบบการจัดการพื้นที่ ที่เรียกว่าโคกหนองนาโมเดล ซึ่งถ้าพวกเรา ได้ศึกษาอย่างเข้าถึง และเอาไปปฏิบัติอย่างจริงจัง พวกเราก็จะรอดพ้นจากวิกฤตภัยแล้ง น้ำท่วม ที่ซ้ำซากอยู่ทุกๆปี และเรายังมีความมั่นคงทางด้านอาหารอีกด้วยครับ
ผมว่านี่เป็นโอกาสที่เราจะรอดพ้นจากวิกฤตต่างๆ ได้อย่างยั่งยืนแม่นบ่พี่น้อง
ครับ ผมจะได้เสนอน้อมนำหลักทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่9มาใช้ในการประกอบอาชีพ ชาวบ้านทุกคนจะได้มีชีวิตอยู่อย่างสมดุลครับ
เยี่ยม
เอาไปเฮ็ด
<laughs>
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับลุง
คุณลุงเป็น
สวัสดีครับท่านพัฒนากรท่านผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ค่ะ มาบ่ได้เจอกันโดนเป็นจั่งใดสบายดีบ่คะ
สำบายดีมีแห้งอยู่ครับพัดตั้งแต่มาเฮ็ดโครงการโคกหนองนาโมเดลน้ำเพิ่นนี่เฮ็ดขึ้นมาก็บ่มีปัญหาให้ทั้ง
ค่ะ
อ้า
พัฒนากรทั้งผู้ใหญ่บ้านถูกใจหรอกครับ
ว มีปัญหาหยังก็แจ้งกันได้เพราะคนกันเองทั้งนั้น
แต่เมื่อเฮ็ดตัวนี้ขึ้นนะครับโคกหนองนานี่มันเฮ็ดให้เขามีรายได้ให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาขายผลผลิตจากพืช3อย่างประโยชน์4อย่างและการในที่มาเก็บกักน้ำไว้
ค่ะ ค่ะ
เพื่อว่าได้หดต้นไม้กับเลี้ยงปลาไว้กินนี่ครับ
นี่แหละค่ะเห็นบ่ถ้าเฮาลองหันมาเปิดใจยอมรับการพัฒนาเนาะค่ะเฮาก็จะประสบความสำเร็จแบบที่เฮาเห็นอยู่ทุกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับยังแต่ผมขอขอบคุณท่านพัฒนากรท่านผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะค่ะค่ะยินดีค่ะ
อันที่ได้ไปนำโครงการดีๆนี่เขามาในหมู่บ้านเป็นตัวอย่างของทุกคนที่ได้เฮ็ดมีรายได้ครับ
อ้าวแล้วเฮ็ดกันหยังอยู่เหรอลุงนี่
กำลังสิปลูกต้นไม้มันไปหอบสานี่ครับ
อ๋อ
ค่ะ
หัวหน้าคันเฮาได้มาแล้วก็ซอยพี่ซอยน้องปลูกต้นไม้ครับ
ค่ะค่ะเนาะซอยเพิ่น
ต้นไม้นำพี่น้องเฮา
นับเป็นการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล จนทำให้เกิดการสร้างงาน สร้างรายได้ แบ่งปันซึ่งกันและกัน มีความมั่นคงทางด้านอาหาร จนกลายเป็นชุมชนที่เข้มแข็งบนวิถีความพอเพียง